นี่นะครับก็เป็น ซากปรักหักพังนะครับ หวังว่า พี่น้องของเราจะออกมาได้นะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ สรุปความคืบหน้านะครับความคืบหน้าอาคารนะครับประจำวันที่3 เมษายน เราก็พยายาม พาพี่น้องเรา กลับบ้านนะครับ
สมมติว่า
ครับสำหรับเวลานี้นะครับ
ข้ออ้อย30
ก็เจ้าหน้าที่นะครับ ก็กำลังทำงานนะครับอย่างหนักนะครับ
ช่างเขารับจากที่เหล็ก
ตอนนี้นะครับ
ใส่10 เส้นแล้ว
ตอนนี้ก็นะครับเจ้าหน้าที่กำลัง เข้าไปทำงานนะครับ
การที่จะ
ยังดำเนินการค้นหาครับอย่างต่อเนื่องนะครับ
มันต้องมีการตรวจสอบ ต้องมี มา หัวหน้าช่าง ตรวจสอบว่าลูกน้องทำตาม
เจ้าหน้าที่ดำเนินการเข้าไปค้นหานะครับ
ก็สอนวิศวะ โฟร์แมน ก็สามทำ เจ้าของบ้าน
เนี่ยครับเจ้าหน้าที่กำลังดำเนินการ
คนจ่ายให้
หยิบ
คือต้องเอาตามใจที่
ก้อนหินนะครับ
ตาม
เศษปูนนะครับออกนะครับ
และเจ้าของบ้าน
เพื่อหาอุโมงค์นะครับ
ปูนได้
ตอนนี้นะครับ
ใช่ความหมายมันติดปูนได้ ถ้าเหล็กไม่ได้ ถ้าเหล็กบางไปถ้าเหล็กน้อยไป เจ้าของบ้านก็บอกว่า คือ พับเหล็กลงไป
ก็
เจ้าของบ้านยังต้องมาดูเลย
เครื่องจักรหนักก็กำลัง
ผมต้องมาดูเลยนะว่า
ดำเนินการนะครับ
ถ้าเจ้าของบ้าน บอกว่าเหล็กน้อยไปนะ เหล็กบางทำไมเหล็กเส้นเล็กจังอ่ะใส่เส้นเนี้ย อ๋อทำตามแบบแล้วครับ เขาก็ไปแย้งกันโต้แย้งประมาณนั้น ความหมายถ้าเจ้าของบ้านก็
ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่
ได้ จำนวน
7แล้วครับ
ที่ทำ footing โอเค
วันที่6 ก็สู่วันที่ 7แล้วนะครับวันที่6นะครับ
ไป ตาม หรือไม่แต่ว่าเจ้าของบ้านไม่พอใจ ถ้าเหล็กมันน้อยไปใส่เส้นน้อย เส้น ไม่เหมือนกัน ถ้าเจ้าของบ้าน
เจ้าหน้าที่ก็
ได้
ที่ค้นหาอยู่ตรงเมื่อคืนนะครับ
มีคนทำ นะครับ
ก็ยังอยู่นะครับยังอยู่
คือเจ้าของบ้านก็ดูตาม ขั้นตอน
ทำการค้นหาอยู่นะครับ
ถ้าพอเทปุ๊บ ดูทุกตัววันหนึ่ง2 วัน 2 วัน 2 วันนี้เป็นตัว ดูดีแล้ว น่าจะทำการ
ก็ตรงเมื่อคืนนะครับ
คาน
ตอนนี้มองเข้าไปก็เห็นว่า ยุบลงไปเยอะนะครับ
ถ้าเหล็ก ต้องไม่อยู่ใช่ไหม คานบ้าน
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ถ้าเหล็กข้ออ้อย 30 มิลกำลังดี ข้ออ้อย 30แต่ส่วนมากก็จะใช้ 8 มิล อย่างมาก บ้าน รับน้ำหนักมาก ถ้า ไปก็ ส่วนที่เหลือก็ ส่วนผสมที่ไม่ดี ส่วนมากถ้าเป็นบ้าน สองชั้น ข้ออ้อยที่ห้า กำลังดี บางที
นี่ครับสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ
ก็ ทำคาน
ก่อนจะถึง
เหล็ก
ตอนเย็นนะครับเครื่องจักรก็พยายามเจาะนะครับ
คือไอ้ที่คานมันคือรองรับแผ่นดินไหวนะ
รื้อเข้าไปนะครับรื้อเข้าไป
คานปุ๊บอะ เทปูนแต่ว่าก่อนเทปูนเหมือนกันเทปูนก็ต้อง มี โฟร์แมนคนนึงอะ มาดู แล้วก็เจ้าของบ้าน
ดูเส้นลวดนะครับดูเส้นลวด
ก็ต้องมา ครับ การเป็นมาตรฐานที่จะ หาได้ถามว่าเจ้าของบ้านก็ต้องเช็คตลอด
เยอะมากครับเยอะมาก
ก็ต้องเช็ค ว่าเหล็ก ได้ตาม ก่อนที่เขาจะจ่ายตังค์ เขาจะต้องทำเช็คความปลอดภัย เขากลัวอะไรเขากลัว ครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดความหวังนะครับจุดความหวังของเรา
ที่ว่าความปลอดภัยเขา ได้ประกัน
ว่าจะ หาเจอหรือไม่นะครับตรงนี้ก็เป็นจุดความหวังนะครับ
บอก มันไม่มีอยู่แล้ว ใช่ ที่ไปส่งปูนอ่ะเขามายืนดูข้างนอกนั่นแหละ
นี่ครับ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจนะครับ
ว่า เจ้าของบ้านก็เคย
ให้เจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติงานนะครับ
ตาม ก่อนจะปูเลย ยืนดูคนนั่งอยู่บอกว่ายืนหน้างาน ทางเหล็ก
ฝุ่นนะครับฝุ่นนะครับฝุ่นเริ่มนะครับ
ได้ไหมเหล็กเส้นเนี้ย ตามแบบไหม หรือเหล็กไหลไฟมือช่าง
นี่ครับตามไปไม่ใช่
ทำตามไม่ได้ทำตาม
ก็เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับ
ไม่ขาย
ตอนนี้ก็ทีมงานนะครับ ทีมงาน สื่อมวลชนนะครับที่มาปักหลักนะครับ เพื่อ จะ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่นะครับ รอลุ้นนะครับว่า เหตุการณ์ จะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็ ลุ้นกับเจ้าหน้าที่ครับว่าจะมีความหวังไหมเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้ว ตอนนี้ก็ยังประเมินอยู่นะครับ ตอนนี้เครื่องจักรก็กำลังทำงานนะครับเครื่องจักรกำลังทำงาน
If the weather is sunny, I will stay there for 3 days. You can
ครับยังไงก็ลุ้นเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน
Now it's sunny or
ดูเหล็กแต่ละเส้นนะ ก็บรรยากาศ ตอนนี้นะครับก็เป็นกำลังใจนะครับยังไงเราก็ต้องมีหวังนะครับ จะพาพี่น้องเรา กลับบ้านนะครับกลับบ้านครับ ขอบคุณนะครับทุกคน ที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ จะมาอัปเดตให้ชมอีก ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้สัมภาษณ์อยู่